สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ดอยช้างที่อุณหภูมิ 8-9 องศานะคะ ก็อากาศเย็นพอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำให้เกิดว่าเป็นหวัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าภาวะตอนนี้ก็คือมีน้ำมูกไหลเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆคิดว่าข้อมูลสุขภาพอะค่ะที่เราพูดกันอย่างเงี้ย อย่างเช่นน้ำมูกไหลหรือมีอาการแพ้อะไรพวกนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งกรุ๊ปเลือด เป็นข้อมูลสุขภาพ ตามนิยามของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาตรา 26 หรือไม่คะ ถ้าใช่นะคะ นั่นหมายความว่าการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยต้องปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA ด้วยนะคะ กฎหมาย PDPA ในส่วนของมาตรา 26 เป็นข้อมูลพิเศษนะคะ บางทีเราก็เรียกว่า sensitive data บางทีเราก็เรียกข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวนะคะ ต้องไปดูก่อนว่าทำไมเราถึงเรียกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเก็บข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ในมาตรา 26 รวมถึงข้อมูลสุขภาพแล้วเนี่ย มันหมายถึงการนำไปซึ่งการเลือกปฏิบัติ หรือการนำไปซึ่งการปลอมแปลงตัวตน กฎหมายจึงให้การคุ้มครองเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ เวลาข้อมูลพวกนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษหมายความว่า การแจ้งการเก็บการมีวัตถุประสงค์ต้องชอบด้วยกฎหมาย กรณีมีข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่ในมาตรา 26 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 6 นะคะ อันนี้ท่านสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ถ้าเข้าข้อยกเว้นนะคะ ท่านแค่แจ้งเรื่องของวัตถุประสงค์และการคุ้มครองข้อมูลอย่างเดียว แต่ถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นและต้องการจะเก็บข้อมูลสุขภาพ นั่นหมายความว่าต้องมีกิจกรรมการขอความยินยอมโดยชัดแจ้ง เฉพาะเจาะจงเพิ่มอีกหนึ่งรายการ นี่ในกฎหมายไทยคำว่าข้อมูลสุขภาพนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า health data ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าคำนิยามจริงๆมันกว้างแค่ไหนนะคะ ขออนุญาตพาไปดูในกฎหมายของยุโรปค่ะ ในยุโรปเรามี GDPR ซึ่งเป็นต้นแบบที่การนำมาเขียนยกร่างของ PDPA ไทยนะคะ GDPR ก็มาจาก Directive 1995 นะคะ สมัยที่เป็น Directive 1995 ใช้ศัพท์คำว่า sensitive data นะคะ เราก็เลยติดคำนี้มา แต่พอมันเปลี่ยนมาเป็น GDPR ที่ใช้ในสหภาพยุโรปจำนวน 30 ประเทศแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนใหม่เป็นใช้คำว่า special category นะคะ เขียนอยู่ใน Article 9 นะคะ Article 9 ของกฎหมายทางยุโรปเนี่ยค่ะ ก็จะมีคำอธิบายเอาไว้คล้ายๆของไทย ไม่ใช่คล้ายๆของไทย ไทยไปคล้ายของเขานะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของ GDPR จะมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Reticle นะคะ มันคืออารัมภบท มันจะมี Reticle 35 มาขยายความคำว่า Health Data อีกทีหนึ่งของเขาใช้คำว่า Data concerning health นะคะ นั่นหมายความว่าคำนิยามของเขาจะมีคำขยายความขึ้นมาว่ามันต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสาธารณสุขการแพทย์ เช่น การที่จะไปดูเรื่องของ สุขภาพกาย สุขภาพใจ ประวัติในอดีต ปัจจุบัน และพิดิกในอนาคตนะคะ จะมีการตรวจเลือด มีการตรวจหาสารต่างๆนะคะ เพื่อที่จะดูสภาพของร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันขยายความขึ้นมา มันจะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายของสาธารณสุขอีกตัวหนึ่ง เวลาที่เขานำไปใช้นะคะ มันก็จึงมีตีสโคปได้แคบกว่านะคะ ว่าคำว่า data concerning health เนี่ย มันใช้อะไรบ้างนะคะ กรุ๊ปเลือดนะคะ จึงไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายไทยอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันยังไม่ได้มีตัว คำนิยามชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายวิทยากรสายที่ปรึกษาก็จะบอกว่าให้ตีเข้มไว้ก่อน ถ้า องค์กรใดต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลสุขภาพนะคะ ขอให้ปฏิบัติตามมาตรา 26 ก่อน คือถ้าไม่มีข้อยกเว้น ต้องขอความยินยอมนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นแบบนี้ก่อนเนี่ยเราจะเจอบ่อยนะคะในส่วนหนึ่งที่มันเป็นอะไรที่มันคลุมเครือคลุมเครืออย่างเช่นกรุ๊ปเลือดนะคะกรุ๊ปเลือดมันไม่ได้เป็น Data มันเป็น Data ตัวหนึ่งน้ำมูกไหลแบบเนี้ยภาวะน้ำมูกไหลแบบเนี้ยมันเป็นภาวะตัวหนึ่งแต่ว่ามันใช่ตัว health record จริง ๆ หรือเปล่า มันใช้ข้อมูลสุขภาพที่อยู่ในคำนิยามของการที่รู้แล้วนำไปเลือกปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูกฎหมายอีกตัวหนึ่งของยุโรปเหมือนกันนะคะ ที่อธิบายเกี่ยวกับ activity ต่างๆ ที่มันใช้เกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพเหล่านี้ แล้วมีความจำเป็นต้องขอความยินยอมนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ